โดนครับทุกคน โอ้ยตัวนี้มีไซส์คน โอ้ยมดแดงขึ้นไวเวอร์ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรามาตกปลาช่อนกันนะครับ อยู่กับน้องอันดานะ นี่เลยครับน้องอันดาทักทายท่านผู้ชมหน่อย เรามาตกปลาช่อนกันครับบอกสิลูก
เรามาตกปลาช่อนครับ
นี่ด้วยคัน DARKISH ครับไปจะมีผลงานหรือเปล่าไปชมกันเลย เดี๋ยวเรา พอเราตีไม้เนี่ยเราบอกบัฟสิอย่างนี้นะ เอาเอา
มาสิมาสิ
บัฟสิ
มาสิ
บับ
บับ
บัฟสิ
มาสิ
อุ้ย อะไรอ่ะ
เปล่า
บัฟสิ
ตัวนั่นแหละดูนี่แหละ
เดี๋ยวบัฟสิ
มาสิ
บัฟสิ
บับ
บัฟสิ
บับ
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 <laughs> มันไม่บับไปลูกเอ้ยอีกทีนึงอีกทีนึง บัฟสินะ เอานี่แหละ บัฟสิ
บับสิ
บับ
บับ
บัฟสิ
บับ
บัฟสิ
บับสิ
บับ
บับ
บัฟสิ
บับสิ
บับเลย
บับบับบับ
บับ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  มันไม่ยอมบับลูกเอ้ย อีกทีนึงอีกทีขึ้น เฮ้ยจอดจอดจอด อย่านะอุ้ยเกือบแล้ว นู่นเราตกปลาช่อนน้ำเสียงดัง เหมือนพ่อจะเห็นปลาช่อนหนูนั่งลงก่อนนั่งลง โอ้ยห้ามเสียงดังห้ามเสียงดัง
ดีเสียงชัด ไหม ชอบอยู่
นี่ครับ นักตกปลานะครับ ต้อง ฝึกการทรงตัวด้วยนะครับ ไม่ใช่จะตกกันง่ายๆนะ นี่นะเราจะข้ามไม้ เราก็ต้องมี การทรงตัวนะครับ โอ้ปลากิน ถ้าปลากินนี่ยุ่งเลยนะครับเนี่ย ปลาอะไรลอยหัวไม่รู้ครับ ดูลักษณะแล้ว เหมือนจะเป็นปลานิล นี่ครับดำๆนะครับน่าจะปลานิลนะ โอ้โหปลานิลเป็นฝูงเลยครับ ช่อนช่อน ตกใจครับผมกำลังหาหมายต่อไปเมื่อกี้ ครับ อันดารอนั่นแหละเดี๋ยวพ่อไป โดนครับทุกคน ว้าวเต็มปากครับ เต็มปากครับ เต็มปากครับนี่นะ รอบนี้ไม่ให้พลาดแล้วครับทุกคน เมื่อกี้พลาดไปรอบหนึ่งนะ คันดักคิดครับผม นี่แหละปัญหาคือไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลย ผมต้องเดินหาเชือกก่อน โอเคนะครับ ไปทุกคน ลุยกันต่อ หาไซส์สวยๆอีกสักตัวครับ ตียากมากเลยครับตรงไหนเนี่ย ข้างบนก็มีกิ่งไม้ นั่นไงนี่แหละ โอ้ยตัวนี้ไม่ไซส์คน งัดลอย งัดลอยหลุมเดียว ไซส์เดียวกันเลย ไซส์เดียวกันเลยครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตแกะเชือกก่อนนะ นี่นะครับ เวลาเราเตรียมอะไรไม่พร้อมนะครับมันมักจะหมาดนะครับนั่นนะ นี่เลยเช่นแบบนี้เลยครับ นี่นะครับ <laughs> เวลาเตรียมอะไรไม่พร้อมนะครับจะหมาดแบบนี้นะครับนี่นี่นี่ นี่ครับทุกคน ไปครับไปลุยกันต่อมันแอบอยู่ในพุ่มนะทุกคน มันแอบอยู่ในพุ่มนี่แหละ สองสามทีแล้วครับกัดนะเนี่ย แต่รอบแล้วคายักผมเข้าไม่ถึงนะ พอมันได้ยินแบบเหยื่อตกน้ำตุ๊บนะครับ มันหาเลยครับมันหาพื้นที่เลยครับว่า อยู่ตรงไหนแต่ว่าในพุ่มเนี่ยผมว่าเยอะ แต่ว่า เราต้องตีแบบ ด้วยความระมัดระวังครับผม เหยื่อเรามาตัวเดียว คือจบอะ ขาดหรือว่าติดต่อนี่คือ จบเลยอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมครับ อย่า ไปเราจะลองไปดูก้นห้วยนู่นนะ เมื่อกี้เมื่อกี้มันมันไล่ตบอยู่ใต้ห้วยนู่น แต่ที่สำคัญนะครับ ต้องค่อยๆนะครับแล้วคันผมเป็นคันเจ็ดฟุตซะด้วยเนี่ย ไปไปไปค่อยๆไปครับปลามันอยู่แบบ นี่นี่นี่ปลาอะไรปลานิล หลุมปลานิลก็เยอะนะครับตรงนี้ ต้องเหวี่ยงแบบเหวี่ยงข้างเอานะทุกคน นู่นนะตรงนู้นนะ ปั๊บ น้ำก็เยอะครับ